วิธีแก้หน้าจอมืด หลังจากที่เราตั้งค่ามั่วๆ แล้วพอกด Apply หรือว่ากดใช้งานปุ๊บหน้าจอมืดแบบนี้ทำอะไรไม่ได้เลย กดรีเครื่องก็ยังไม่มาแก้ไขยังไงโดยที่ไม่ต้องลงวินโดว์ใหม่มาดู ให้เรากดปุ่ม Control ค้างไว้พร้อมกับปุ่ม Restart พร้อมกัน ทีนี้หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ กด C Advanced Repair กดปุ่มไขควง กด Advanced Option กด Setup Setting แล้วก็กด Restart ครับ ให้เรากดหมายเลข สี่ ที่คีย์บอร์ดเพื่อเข้าไป Safe Mode ปุ๊บ อ่ะ รอแป๊บหนึ่งอ่า มาแล้ว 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 ทีนี้ให้เราเข้าไปที่ตรง Control Panel กดเลือกเป็นอันบน กด Uninstall ในกรณีนี้แอดป๊อกเข้าไปปรับตั้งค่าในการ์ดจอ NVIDIA นะครับ ปรับปุ๊บหน้าจอมืดเลย วิธีแก้เราก็ไปลบ driver การ์ดจอออก โดยการกดแล้วก็ถอนการติดตั้ง กด uninstall พอเสร็จปุ๊บเราก็รีสตาร์ทเครื่องเลยครับ ทีนี้คอมก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วเราก็ไปลง driver ใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่มาแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ทีนี้เราก็ไปลง driver การ์ดจอให้เสร็จเรียบร้อย ก็ใช้งานได้ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็งบประมาณ สองหมื่นห้าพัน บวกลบนะครับ ก็อยู่ในโปรนะกับ ไอ ห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เอฟ แรม สามสิบสอง การ์ดจอ ห้า เอ็ม ทู ห้าร้อยกิกแถมฟรีเคสตู้ปลานะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ใกล้หมดแล้ว ลงเกมฟรีมีปลายทาง